การใบติดนะ ใบติดนี่ก็เป็นเชื้อราเช่นเดียวกันนะ ใบติดเนี่ยเวลาเขาดูเนี่ยมันจะเหมือนใบลวกใบไหม้ไป เป็นบริเวณเขาเหมือนใบมันเป็นเปลี่ยนสีเป็นคล้ายๆกระดาษนะฮะนะ ที่เขาเรียกใบติดเพราะว่าเส้นใยของเชื้อเนี่ย มันเชื่อมกัน เชื้อนี่ไม่มีสปอร์นะมีแต่เส้นใย โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่กระจายได้ไงเพราะมันมีแต่เส้นใยที่อยู่บนใบพวกนี้นะฮะ จริงๆมันมีสปอร์เหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่สปอร์แบบที่ฟุ้งกระจายอะไรนั้นได้มันอยู่ในดินนะฮะ เพราะฉะนั้นต้นไหนที่เป็นโรคนี้เนี่ยเราก็มักจะเจออีกนะต้นที่เป็นอาการแบบเนี้ย พอปีหน้า เริ่มใหม่ หลังจากใบที่มันร่วงๆมันก็จะทิ้งเชื้อไว้ตรงโคนต้นนั้นนะแต่ถ้าลมแรง มันก็จะพาใบที่แสดงอาการพวกนี้ไปตกบนใบอื่น พอตกบนใบของต้นอื่นเนี่ย ไอ้เส้นใยที่อยู่บนนี้ที่เห็นขาวๆเนี่ยคือเส้นใยทั้งนั้นนะมันก็เจริญแล้วก็ทำให้เกิดอาการพวกนี้นะ แต่ถามว่าไปได้ไกลไหมถ้าไม่ถึงขนาดเป็นลมพายุเนี่ยก็ไปไม่ได้ไกลหรอกฮะก็อยู่ต้นข้างๆเคียงๆ 3-4 ต้นอะไรแถวๆนั้นแค่นั้นเองนะ แต่ข้อดีของมันก็คือ มันไม่มีสปอร์ที่จะ ระบาดรุนแรงอะไรแบบนั้น แล้วเชื้อนี้เนี่ยแพ้ไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มาเนี่ยชอบ ทำลายเชื้อนี้ เชื้อที่ทำให้เกิดอาการใบติดเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าในบริเวณโคนต้นถ้าสร้างไตรโคเดอร์มาไว้ได้เนี่ย พอใบตกลงไปที่มีเชื้อนี้อยู่ไตรโคเดอร์มาก็ทำลายเชื้อพวกนี้นะใช้ประโยชน์จากใบพวกนี้ไปนะ ก็จะช่วยจริงๆแล้วสารเคมีทั่วๆไปก็หยุดเชื้อพวกนี้ได้เหมือนกันแต่ต้องตัดแต่งช่วยนะฮะ แล้วก็ดูอาการที่มันเริ่มเป็นแรกๆแต่สังเกตง่ายฮะเพราะใบมันจะติดเขาถึงเรียกโรคใบติดเพราะเวลาเป็นเนี่ยมันติดกันเป็นกระจุกกระจุกนะฮะ ใบพวกนี้ก็เหมือนกันนะทิ้งไว้โคนต้นไม่ได้เพราะว่าตรงที่มันตกลงมาเนี่ยก็คือเส้นใยที่พร้อมจะเจริญลงเชื้อนี้เป็นเชื้อในดิน แต่ไม่อันตรายเท่าไฟทอปธอรา อยู่ตรงนั้นเนี่ย เคลื่อนที่ไม่ไกลเพราะว่ามันไม่มีโครงสร้างพิเศษที่จะปลิวที่จะกระจายได้มากนะ